สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูนุ่นนะคะ จะมาสอนเกี่ยวกับการแก้ไขแล้วก็ retouch ภาพนะคะ โอเค ไปกันเลย The first step นะคะ choose size and the second step drag and drop to cover the photo นะคะอ่า look pretty ฮะน่ารักไหมคะ You can undo if you don't like. ถ้าคุณไม่ชอบคุณสามารถที่จะแบบว่าย้อนกลับไปได้นะคะ กดคำว่า undo นะคะ โอเค choose another highlight marker อ่าเลือก marker อีกอันหนึ่งนะคะ Choose color you do love you do love นะคะ ที่เราใช้คำว่า do love เนี่ย ก็เพราะว่าเน้นว่าเราชอบมากๆเลยนะคะ Mine is heart ก็คือครูนุ่นชอบหัวใจ pink heart เป็นหัวใจสีชมพูนะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็วาดไปเลยนะคะเด็กๆ โอเค finally I've done แปลว่าสุดท้ายฉันก็ทำเสร็จแล้วนะคะ And the next step นะคะ add text to explain นะคะ uh, our picture อย่างเช่นครูนุ่นเลือกภาพนี้นะคะ Here's my text ก็คือ Thai tea coffee. If you don't like, change the best one. The best one ก็คือเลือกอันที่ดีที่สุดนะคะ Again and again อีกครั้งนะคะ ครั้งแล้วครั้งเล่าเลือกเลือกไปเลยค่ะ Until you find the best one or you found the best one ก็คือเลือกจนเจออันที่ดีที่สุดนะคะ Then choose sticker นะคะ แล้วก็ไปกดที่สติกเกอร์ที่เราชอบเลยนะคะ Find your favorite one ก็คือ one เนี่ยแทนคำว่า sticker นะคะ เราจะไม่ใช้สติกเกอร์ซ้ำนะคะ Then move the sticker to desired location นะคะ ก็คือเลือกในตำแหน่งที่มันเหมาะสมนะคะ เสร็จแล้ว change its size or style เย้ เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็แชร์ให้ครูนุ่นด้วยนะคะ